เจ็ดสิบบาทค่ะ
เออเจ็ดสิบบาทก็จะก็มีนะครับผม
ไซส์ตะมุตะมิ
<laughs> ตะมูตะมีน่ารักนี่เห็นไหม เออลูกเล็กๆก็มีตะมูตามราคาตามเกียรตินะครับ ลูกเล็กก็ ถูกครับผม เอาไปใส่ถุงใส่อะไรแพ็คขายได้ครับผม ตะมูตะมีนะ น้ำหนักก็เนี่ยครับแปดโลขีดเลยนะ ลูกลายๆนะ
ลายลายแดงแดง
อืมลายๆแดงๆเข้มๆนะ
เนี่ยอย่างเงี้ย
อืม ของที่ไหนเนี่ย
ต้องบริการ
เมืองการอืมสวัสดีครับ
เนี่ยเดี๋ยวนี้เป็น เอฟ ซี ไลฟ์สดตลอด
<laughs> ไลฟ์สดไลฟ์สดเดี๋ยวเชิญชวนให้มาซื้อ ร้านเอชินเฮงเนาะเจ๊นี่เอาทุกอย่างเลยร้านตรงไหนเจ๊อ๋อนู่น
ค่ะ ปกติขายกล่องละร้อย
ห้าสิบบาทกล่องละร้อยนี่ปกติร้อยนึงนะครับนี่ลดราคาใช่ไหม
ลดราคาค่ะ
อืม
โปรโมชั่นพิเศษ
อันนี้กล่องละโลเหรอ
ขายครึ่งกิโลค่ะ
อ๋อครึ่งกิโลเนาะ
ครึ่งกิโล
โปรโมชั่นพิเศษนะครับผมห้าสิบบาทไม่แพงนะนี่ครึ่งโลไม่แพงสวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อย channel นะครับวันนี้ลุงน้อยจะพามา ดูผลไม้ที่ตลาดไท ตลาดผลไม้ฤดูตามฤดูกาลนะครับผมอาจจะพาไปดู อ่าอินทผลัมนะครับตอนนี้อินทผลัมออกเยอะครับผม ราคาก็ไม่แพงนะครับ อ่าไปเลยครับผม ตลาดตามฤดูกาลนะครับตอนนี้ อ่าล็อกที่ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดนะครับผมยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนะครับผม จะเป็นอินทผลัมนะครับผม น้อยก็ขออนุญาตนะครับผม ตอนนี้ออกเยอะครับ ราคาไม่แพงเลยครับผมเดี๋ยวเดินเข้าไปเลยครับ ตอนนี้ ลำไยก็เยอะนะลำไย ผลไม้ลองกอง ก็เยอะครับเดี๋ยวพาชม เนี่ยครับผม รอบยี่สามนะครับผมจะเยอะมากเลยแต่ตั้งแต่ต้นซอยแล้วครับผม อินทผลัมนะครับผม ช่อใหญ่ๆเลยนะครับขออนุญาตนะครับ อันนี้โลเท่าไหร่ครับเฮีย ครับ โอ้ร้อยสามสิบแต่ช่อใหญ่มากเลย สิบแปดโลนะ สิบแปดโลตามนี้นะครับ จะมีน้ำหนักนะครับผม ร้อยสามสิบบาทน้ำหนักตามตามช่อนะครับช่อเล็กช่อใหญ่ขนาดไซส์ก็มีนะครับ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่สวยงาม มีหลายร้านนะครับผม ไปยันท้ายซอยนะครับผมเดี๋ยวน้อยพาเดินไปเรื่อยๆนะ น้องหลังก็มีนะ เดินดูเรื่อยๆเดี๋ยวไปดู น้อยจะซื้อไปขายนะครับผม นี่เก้าจุดเจ็ด เยอะๆเลย ตามไซส์นะครับผมเนี่ยขอชิมได้นะครับมีแบบร่วงๆจะซื้อไปขายชิมก่อนนะครับรสชาติหวาน ตอนนี้ฤดูมาแล้วครับเดือนกรกฎานี้ก็เริ่มจัดแล้วเนาะ ออกเยอะ กรกฎาเนี่ยครับของ
นะ
เอ่อ
ជួបហើយ
<laughs>
ក្រៅទឹកនេះឲ្យប្តឹងនេះ
น้ำหนักเจ็ดโลนี่ครับผม
ក្រៅ
เออเนี่ยครับผม
បាទចិត្តតិចទេ
ไปส่งแล้วครับเนี่ยก็ กินนะ อ่า ซื้อแล้วก็บอก อ่าป้ายทะเบียนรถนะครับผมจอดล็อกไหนนะครับผมเดี๋ยวจะมีคนไปส่งนะครับผม ครับผมอ่าขอชมหน่อยนะครับ อันนี้โลเท่าไหร่ครับเจ๊
อันนี้ร้อยยี่สิบบาทเลยค่ะ
ร้อยยี่สิบบาทเนาะ น้ำหนักตามนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรครับสี่สิบ
อ๋ออันนี้อันนี้น่าจะเป็นจำนวนจันของเขาอะค่ะ
อ๋อจันอ๋อ
เพราะจำนวนที่ว่าเขาตัดได้กี่จันเนี่ยวันนี้สมมติได้ร้อยหนึ่งอันเนี้ยอันนี้จะอาจจะเป็นจันที่สี่สิบห้าเนาะ
อ๋อ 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 จำนวนจันนะครับวันนี้จำนวนน้ำหนักเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคไม่ผมไม่เข้าใจ <laughs> ขอบคุณมากครับถาม
อ๋อค่ะ
ร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบของที่ไหนครับมาจากไหนครับเจ๊
ชัยภูมิค่ะ
อ๋อชัยภูมิ ปลูกกันได้ทั่วแล้วนะครับตอนนี้นี่ราคาเริ่มถูกเนาะ ปีปีนี้ถูกเยอะนะผมว่า
อะไรนะคะ อ๋อไม่ได้ปลูกเองค่ะเป็นของสวน
อ๋อ ของสวนใช่ไหมอ๋อ
ไปรับมา
ราคามันไม่แพงร้อยยี่ร้อยสามมี
ใช่ค่ะร้อยที่ร้อยสาม
จ้ะ ขายดีไหมจ๊ะ
ร้อยเดียวก็มีค่ะ
ร้อยเดียวก็มีเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ร้อยเดียวก็มีนะ อันนี้กิโลละร้อยนะครับผม จ้ะ หวานด้วยเนาะหวานอยู่แล้ว ก็ใหญ่ๆเลยสิบสี่โลนี่หนักน้ำหนักนะครับผม ลูกใหญ่ๆนะครับผม เนี่ยจ้ะ สมบูรณ์นะลูกใหญ่นะครับผม น่าจะหวานนะสีมันเข้มเงี้ยลูกใหญ่มากเลยครับ เนี่ย ขอบคุณนะครับผมจ้าเดี๋ยว เชิญชวนให้มาซื้อนะครับผม ตลาดไทนะครับ ร้านผลไม้ฤดูกาลครับ ล็อกที่ยี่สิบสามนะครับผม มีหลายไซส์หลายราคานี่โลเท่าไหร่ครับเจ๊
เจ็ดสิบบาทค่ะ
เออเจ็ดสิบบาทก็จะก็มีนะครับผม
ไซส์ตะมุตะมิ
<laughs> ตะมูตะมีน่ารักนี่เห็นไหม เออลูกเล็กๆก็มีตะมูตามราคาตามเกียรตินะครับลูกเล็กก็ ถูกครับผม เอาไปใส่ถุงใส่อะไรแพ็คขายได้ครับผม ตะมูตะมีนะ น้ำหนักก็เนี่ยครับแปดโลขีด ตามราคาตาม ตามเกรดตามความสวยนะครับผม โอเคไม่แพงครับมาดูได้นะครับผมขอบคุณครับ ขอชิมได้นะครับเดี๋ยว ลุงน้อยก็ขายอยู่นะครับเดี๋ยวจะมาซื้อวันนี้ จะซื้อไปขายแล้วเจอมันเยอะนะครับผม ไปขอทำคลิปไปด้วยเลย ร้อยแปดสิบ อัมเฮดดาซาน อัมเฮดดาซานนะครับดาฮาน อ๋อจะดักแดงหน่อย อันนี้ร้อยแปดสิบบาท อันนี้จะแพงหน่อยปลูกน้อยนะครับผมเป็น หาเป็นแพ็คก็มีนะ ขออนุญาตนะเจ๊ <laughs> ขอไทยนะเชิญชวนให้มาซื้อนะครับผม อันนี้บาฮีกล่องละร้อยเนาะเฮ้ยบาฮี อันนี้บาฮีเหรอ ไม่ใช่ เออ เขียนผิดหน่อย บาฮีมันจะสีขาว อัมเฮดดาฮานนะครับผม นี่จ้ะเอาสีออกแดงๆส้มๆ อืมนะครับผม ไป <laughs> เขียนผิดอ๋อนุ่นบาฮีจะลูกขาว
ร้อยเดียวจ้าหวานกรอบพี่ชิมได้หวานกรอบ
ๆนี่ นี่ร้อยเดียวนี่อันนี้อันนี้บาฮีขออนุญาตนะหวานกรอบชิมได้นะครับผม มาได้นะครับผม
หวานกรอบหวาน
หวานกรอบ กล่องละร้อยเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนักประมาณได้เท่าไหร่ครึ่งโลเนาะ เนี่ยครับครึ่งโลนะ ร้อยเดียวครับสีแดง ไม่แพงนะครับผมมามาได้นะครับ อันเฮดตาฮานกรอบหวานมากๆเนี่ยครับ มีลูกใหญ่ๆก็มีนะสวยๆช่อเล็กก็มีนะห้าโลสี่ขีดก็มีครับผม ตามจันตามน้ำหนักนะครับผมลูกก็ใหญ่นะตัวนี้ใหญ่ ลูกใหญ่ จันมันจันมันน้ำหนักเล็กก็ลูกจะใหญ่นะครับผม สวยๆเลยครับผม คนก็มาเรื่อยๆนะครับผม ขออนุญาตนะครับเฮีย ร้านพรแม่สุสุพรรณครับผม ขายแม่ค้าได้ใช่ไหม เนี่ยครับมาได้นะครับผลไม้ตามฤดูกาลอินทผลัม อันนี้ของจังหวัดอะไรครับเฮีย
กาญจนบุรี
อ๋อกาญจนบุรีเนาะ นี่นะครับผม จังหวัดกาญจนบุรีเออออกเยอะนะ การลูกใหญ่นะครับผมเนี่ย เนี่ย ใหญ่ๆนะ แบบร่วงก็มีนะ เอาไปใส่ถุงใส่กล่องขายแบบร่วงนะครับ แต่เป็นแพ็คก็มีนะครับใครจะมาซื้อเป็นแพ็คไปรับประทานก็มีนะอันนี้ถุงเท่าไหร่ครับขออนุญาตนะถุงละร้อยเนาะโลนึงเหรอ ถุงละโลนะครับร้อยหนึ่ง อย่างนี้เท่าไหร่จ๊ะ เจ็ดสิบบาทก็มีครับผม อันนี้กล่องละร้อยอันนี้ร้อยหนึ่งเหรออันนี้เท่าไหร่ อ๋อเจ็ดสิบบาท เป็นถุงก็มีนะ สวยๆนะครับ
แบบนี้
นี่จ้ะ
แล้วเราแบบกล่องเนี่ย
อืมเจ็ดสิบบาทนะครับผมมาซื้อได้นะครับผมวันนี้วันอาทิตย์นะ
เจ็ดสิบบาท
วันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับผม สองห้าหกหกครับผม ตรงนี้ก็มีนะซอยยี่สิบสอง เริ่มมาเยอะแล้วครับผมน่าจะ กลางกลางเดือนนี้สิ้นสิ้นเดือนก็จะเยอะเนาะ เริ่มจัดแล้วครับผม จะเดินดู นี่ครับซูมูซูบีมีนะลูกเล็กๆเนี่ย <laughs> ก็จะไม่แพงครับแบบนี้ อันนี้แบบนี้มันจะไว้จันเยอะนะครับผม ลูกมันก็เล็กตามครับผม เอาไว้เยอะลูกมันก็จะไม่ใหญ่ นี่จ้ะ เดี๋ยวตัวเรื่อยๆครับผม ฝั่งนี้ เออ เก้าโลกว่า มาได้นะครับผมตลาดไทยซอยยี่สิบสามนะครับผม ยี่สิบสองยี่สิบสามนะครับผม อันนี้พญานาคปะเนี่ย จันพญานาค เดี๋ยวขอหวยให้หวยเรียกอะไร <laughs> มาได้นะครับผมตลาดไทยนะครับซอยยี่สิบสามนะครับผม ลานผลไม้ตามฤดูกาลนะครับผม มีเยอะๆเลย อันนี้ลูกใหญ่ดีจังเลย ชิมชิมชิม หวานไหม โอ้สีน่าน่ากินเนาะ
หวานเมื่อวานซื้อเข้าไปหวาน
เอาหวานเดี๋ยวแล้วโอ้หวานเลยนะ
ใช่
ไม่มีร่วงๆบ้างเนาะ
สีอย่างเงี้ยหวาน
<laughs> สีเข้มนี้หวานแน่เลยลายๆเนาะ
ใช่
จัดเลย
เข้มๆลายๆอย่างเงี้ย
อืม นี่โลเท่าไหร่ครับ
ร้อยสาม
เท่าไหร่นะ ร้อยสามห้า โอ้ไม่แพงไม่แพง
มันไม่แพงบาท
อะไรนะ
บาท
หวานเจี๊ยบอืม
ใน
ขอชิมหน่อย <laughs> มีร่วงไหม <laughs> เออขอบคุณมาก นี่นี่ ผมมาซื้อประจำใช่ไหมครับผม <laughs> ไปขายขายดีไหม ขายดีเนาะ อืมโอ้โหหวานมากเลยนะ ลูกลายๆนะ
ลายลายแดง
อืมลายๆแดงๆเข้มๆนะ
ๆเนี่ยอย่างเงี้ยหวาน
อืม ของที่ไหนเนี่ย
ก็มือกัน
เมืองการอืม เมืองการ เมืองการอร่อยมากเลยลูกใหญ่ด้วยนะ
แซ่บ
ของเมืองการลูกใหญ่
ใหญ่ๆมากมาดูดูสิ
อ่ะ
รอยหลังข้างในจ๊ะ
โชคนงนงนาดเนาะ นี่นะครับเบอร์โทรติดต่อได้นะครับผม ผู้ของเมืองการนะครับ
พี่เลือกพี่ให้เลือกข้างล่างให้เยอะ
อืม
มาดูก่อน
ชิมได้นะครับขอชิมว่าติดใจก็มาซื้อเนี่ยเห็นไหม หวานไม่ฝาดนะครับเม็ดนิดเดียวเนี่ย เมืองกาญเป็นกล่องก็มีนะ กล่องเท่า กล่องเท่าไหร่จ๊ะกล่องเท่าไหร่ เจ็ดสิบบาทอันนี้เท่าไหร่น้ำหนัก ครึ่งโลนะไม่ไม่แพง ครึ่งโลเจ็ดสิบบาทเองครับเนี่ย จะเป็นแบบเล็กๆมั่งร่วงมั่งก็คนกันลูกไซส์ไม่ใหญ่แต่หวานนะครับผมเจ็ดสิบบาทนี่นะครับผม ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวมาซื้อเดี๋ยว เดี๋ยวเดินดูให้ทั่วก่อน อืมเจ็ดสิบบาทไม่แพงเมืองกาญนะครับโชค เมืองน่านนะครับผมนี่ อันนี้ห้าสิบบาทก็มี ซื้อไปขายได้นะครับซื้อไปกินก็ได้นะครับวันนี้วันหยุดนะครับผม วันอาทิตย์คนก็มาเรื่อยๆนะครับผม อาทิตย์ที่สิบหกกรกฎาคมนะครับผม สองห้าหกหก ช่วงนี้ก็เริ่มบอกเยอะเจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮียเดี๋ยวนี้เป็น เอฟ ซี ไลฟ์สดตลอดเลย
<laughs> ไลฟ์สดไลฟ์สดเดี๋ยวเชิญชวนให้มาซื้อ ร้านเอชินเฮงเนาะเจ๊นี่เอาทุกอย่างเลยร้านตรงไหนเจ๊อ๋อนู่น เจ๊นี่เอาทุกอย่างชินเฮงนะครับผม เดี๋ยวดูราคาก่อน นี่ร้อยสิบบาทนะ ร้อยสิบบาท อันนี้ของที่ไหนจ๊ะจังหวัดอะไรเพชรบูรณ์ก็มีนะครับผมเนี่ยมาจาก ทุกสารทิศเลยนะเพชรบูรณ์ก็มี โอเคมีเยอะทุกจังหวัดแหละครับผม ปลูกทั่ว ทั่วประเทศได้นะครับผมปลูกได้ทุกที่นะครับผม ตอนนี้ปลูกได้ทุกที่นะครับอินทผลัม ราคาก็ไม่แพงนะครับ นี่สินเฮงมาได้นะครับผมท้ายซอย
ไม่ทันแล้วไปแล้ว
เออ
ขอบคุณค่ะจ้า ไม่อะไรนะคะ จ้า แต่อันเนี้ยอร่อย
นี่ร้านชินเฮง
โอเค ไม่งั้นก็สิบห้า ได้สองอันละได้
ชินเฮงนะครับผม มาได้นะครับผม
แต่มันไม่แน่มันของ
อันนี้โลละร้อยท้ายซอยโลละร้อยมาเลยอยู่ที่ไหนของที่ไหนเนี่ย อิงดอยอินทผลัม <laughs> ขออนุญาตนะครับเฮีย อยู่จังหวัดอะไรอิงดอย สวนอยู่ที่ไหนครับ อ๋อเชียงใหม่ อิงดอยนะครับมาจากไกลเลยนะเชียงใหม่ก็มี ของเชียงใหม่เนาะ ที่มาได้นะ เชียงใหม่ก็มานะครับผมมาทุกที่แล้วครับผม มาได้นะครับผมร้อยร้อยร้อยเดียวร้อยเดียวนี่ เชียงใหม่ ไม่แพงเนาะ สวยๆเลยครับผม สิบเจ็ดโลนี่เบลเลอร์เลยพวก อันนี้น้ำหนักสิบเจ็ดโล น้ำหนัก
เรียบร้อยอันนี้เรียบร้อย
เนี่ยครับผม มีรถรับส่งนะครับมีรับส่งนะครับผม
มีส่งตลอดครับ
ซื้อเสร็จไปส่งให้ครับผมส่งฟรีครับ บริการส่งฟรี อันนี้ส่งส่งไปรษณีย์อะไรก็ได้อะ
อ่าอันนี้ส่วนใหญ่ส่งเป็นรถคิวขึ้นรถคิวครับแล้วก็มีไปแบบพวกเพื่อนบ้านด้วย
ส่ง อ๋อ อ๋อส่งไปเพื่อนบ้านก็ได้นะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับถ้ามาช่วงเช้าอะใส่กล่องกันเต็มเลย
อ๋อ
ของสวยเลยครับ
ส่ง
พี่ลองดูก่อนได้ครับ
ส่งเป็นรถคิว มันมีคนส่งเนาะอยู่นี่เนาะ
ครับลองลองใส่
ครับผม นี่นะครับมาได้นะครับผม อิงดอยอิงทผลัมนะครับโลละร้อยมีมี เช้าเช้าก็จะเยอะหน่อยนะครับตอนนี้ก็ประมาณสามสี่โมงนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณครับเนี่ย <laughs> ขอบคุณครับผมครับ
สวย เปิดให้พี่เขาดูหน่อยอยากยกขึ้นมาเปิดเลย
สวยๆ <laughs> ขอดู ขอดูหน่อย สวยๆนะครับมัน ก็ไม่แพงเลยเนาะโลโลเท่าไหร่นะอันนี้ร้อยร้อยหมดเลยเหรอ
ร้อยใช่ครับมีหมดเลย
ร้อยหมดเลย
อืม
ราคาเดียวทั้งตลาด
ใช่มีส่งสวย้ๆอย่างนี้เลย
จ้ะโอ สวยๆ สวยสวยงามมากครับ นี่จ้ะ ขอชิมหน่อยได้ไหม
ได้
เอาสิครับเอาสิ
ลงร่วงอ่ะลงร่วงก็ได้ อ่านี่นะครับ
เอาเลยตามสบายครับ
อืมไม่หวาน อืม
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยไม่ฝาด
แซ่บแซ่บไม่ใช่ครับ
ไม่ฝาดแม้แต่นิดเดียว กรอบเลยนะครับผม อืมมาได้นะครับผม กี่ไร่ครับส่วนเนี้ย
ครับ
กี่ไร่
อ่า ลงกี่ไร่นับล้าน
ไม่รู้เลย
อืม
ใหญ่มากเลย
สวนใหญ่ครับไม่รู้
อ๋อใหญ่เนาะ
อ้าวพี่พี่ฟางเอาอะไรเพิ่มไหม
มาได้แล้วครับผมขอบคุณนะครับผม
เพิ่มอีกหน่อยไหม
ครับ
ขายดีๆครับผม เดี๋ยวแนะนำให้คนมาซื้อ
ได้ได้ครับได้เลย
ครับผม
เอาอีกนิด
โอเคครับผม มาได้นะครับ อืม พ่อค้ารูปหล่อใจดีนะครับผม ให้ชิมได้นะราคาไม่แพงครับผม มาได้นะครับผมไม่แพงจริงราคาราคาถูกมากตอนนี้ อืม เยอะๆเลย โอ้มาทั่วประเทศนะครับผม อืมนี่อำอำเพชรตาหานนะครับผมสีแดงๆออกส้มๆเนาะ ขอชิมหน่อย ขอชิมหน่อยนะ ขอชิมหน่อยนะคนสวย อ่ะชิมแล้ว
ใช่ค่ะของเราหมดแล้วเรียบร้อย
อืม อัมเฮตตาฮานนี่หวานฉ่ำเลย หวานเหมือนน้ำผึ้งเลย หวานจริงๆนะเนี่ย ตัวนี้จะอร่อยมากเลย อัมเฮตตาฮานแต่ว่ามันมันจะแพง นี่โลเท่าไหร่คะ อืม โลเท่าไหร่เนี่ย อืมร้อยแปดสิบ นะครับ ราคามันก็จะแพงกว่าเขาหน่อยแต่ว่าหวาน อืม อืม อัมเฮตตาฮานก็จะหวานนะครับผม แต่ราคาก็จะสูงกว่าเขาหน่อย ส่วนมากก็จะปลูกไอ้ บาฮีนะ บาฮีก็จะเยอะหน่อย ส่วนมากจะบาฮีครับ ขาวๆเนี่ย
เอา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 ไปข้างหน้ากล่องเดียว
ห้าสิบบาทเนี่ย ไม่แพงซื้อไปกินได้ครับ
ครึ่งกิโลนะคะของครึ่งกิโลของหวานลดราคาค่ะ
เออครึ่งกิโลนะครับหวาน
ปกติขายกล่องละร้อยนะ
ห้าสิบบาทกล่องละร้อยนี่ปกติร้อยนึงนะครับนี่ลดราคาใช่ไหม
เหลือห้าสิบบาท ลดราคาค่ะ
อืม
โปรโมชั่นพิเศษของหวานด้วยค่ะ
อันนี้กล่องละโลเหรอ
ขายครึ่งกิโลค่ะ
โอ้ครึ่งกิโลเนาะ
ครึ่งกิโล ของหวานหวาน
โปรโมชั่นพิเศษนะครับผมห้าสิบบาทไม่แพงนะ
มาช่วยอุดหนุนกันหน่อยค่ะ
นี่ครึ่งโลไม่แพง อืมบาฮี
ผลไม้เพื่อสุขภาพนะคะอินทผลัมเนี่ยคนเป็นเบาหวานทานเบาหวานน้ำตาลไม่ขึ้นนะคะ
อืมเนาะ อ๋อน้ำตาลไม่ขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะมีประโยชน์มากๆเลย
มีประโยชน์นะนี่เจ๊เขาแนะนำมีประโยชน์นะครับผม
จริงค่ะ
ครับ
เรียนเชิญนะคะมาที่ตลาดไทยผลไม้ฤดูกาลซอยยี่สิบสามนะคะค่ะ
อ่ะ เรียนเชิญนะครับผมเนี่ย <laughs> อืม ยี่สิบสามนะครับผม ร้านอะไรครับเจ๊
ร้านสวนอินทผลัมวังชมพูท้ายซอยค่ะ
อืม วังชมพู
ชิมฟรีค่ะ
ชิมฟรีเนาะ
ชิมฟรีที่ชิมได้เลยที่ชอบ
นี่จังหวัดอะไรครับ วังชมพู
อยู่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิค่ะ
อ๋อของชัยภูมินะครับผมมาได้นะครับ
ค่ะ มาได้เลยค่ะพ่อค้าแม่ค้าจะมารับไปขายต่อนะคะ
อ่า ยินดีเนาะได้แค่
ได้กำไรแน่นอนค่ะ
ครับผม
ลงทุนน้อยกำไรดีอินทผลัมค่ะ
อืม <laughs> ครับผม
ผลไม้เพื่อสุขภาพ
ครับ อืม
ผลไม้ทองคำด้วยนะ
<laughs> สีเหลืองสวยนะเจ๊เนาะ โอเคส่วนมากก็จะเป็นบาฮีเยอะนะเจ๊เนาะ
ใบมีเหลืองค่ะแล้วก็จะมีข้าวเพชรดาฮาสีชมพูตัวนั้น
อันนั้นอร่อยเนาะ
ตัวนั้นจะหวานกว่า
<coughs> อันนั้นหวานกว่านะ
หวานมาก
อัมเพชรตาหานจะหวานกว่าแต่ราคาก็จะแพงกว่า
เพชรดาฮา ราคาก็จะ
อ่านิดนึงครับผมตาม
เพราะว่าผลผลิตยังน้อย
น้อยเนาะ
ยังไม่เยอะ
คนไม่ค่อยปลูกเท่าไหร่มัน
ต้นกล้าแพงมากต้นละห้าหกพันบาท
จ้ะ เออ <laughs> เป็นหมื่นเนาะ
อ่าใช่ค่ะ
แล้วแต่ขนาดเนาะต้นเล็กต้นใหญ่
กล้าจะสูง อย่างพวกนี้เมื่อก่อนก็ต้นกล้าต้นละพันห้าร้อยบาทต้นตั้งต้นหอมอ่ะ
อืม อืม อืม
ต้นทุนสูงนะคะในการปลูกอินทผลัมอ่ะ
จ้ะจ้ะใช่ใช่อินทผลัมมันจะแพงนะครับ กว่าจะได้ปีละครั้งเนาะ
ปีละหนึ่งครั้ง
ปีละหนึ่งครั้ง
ค่ะ
มาได้นะครับ
ยังไงก็ช่วยช่วยมาอุดหนุนกันด้วยนะคะชาวสวนปลูกเองแล้วก็มาขายเองค่ะ
จะ มาอืมมาขายเอง
น้องแอมเชิญค่ะ
<laughs> เชิญเชิญนะครับผมมาได้นะครับแม่ค้าพูดใจดีมากนะครับผมชิมได้นะ ขอชิมได้ทุกร้านนะ
ได้ค่ะกินได้ทุกร้านค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว โปรโมทให้มาซื้อเยอะๆเนาะ
โอ้ได้ค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับผมเจ๊เจ๊ใจดีมากพูดพูดเพราะมากเลย
อ่า
โอเค <laughs> พูดเก่ง ครับผม ขอบคุณครับเจ๊ ครับผมอ่า เดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆนะครับผมมาได้นะครับนะครับพูด อ่าน่ารักมากเลยครับผม ชิมได้ทุกทุกร้านนะครับขอชิมได้นะครับ ตอนนี้มันก็แก่จัดนะครับผม แก่จัดทุกร้านนะหวานไม่ฝาดนะครับผม อ่า อ่าชอบชอบ อ่าจันไหนก็ อ่าสอบถามราคาได้ครับ น้ำหนัก ขึ้นอยู่กับน้ำหนักนะแต่ละจัน แล้วก็ขนาดของลูกด้วยนะครับผมความสวยด้วย อ่าลองเดินดูหลายๆร้านดูครับถูกใจร้านไหนก็อ่าเลือกซื้อได้นะครับผม อ่า อ่าไหนชิมได้ครับถูกใจก็ซื้อนะครับผม อ่าแม่ค้าใจดีไม่บังคับนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวลุงน้อยก็จะ ขอซื้อสักสองทลายเนาะ เดี๋ยวไปขายด้วย โอ้มันเยอะมากเลยครับผม มาช่วยซื้อนะครับผมราคาไม่แพงนะครับเมื่อก่อนนี้ โลละ ห้าหกร้อยนะตอนนี้ถูกนะครับผมเพราะว่ามันปริมาณเยอะของมันเยอะนะครับผม ก็ก็จะ ของเยอะก็จะถูกเลยครับผม ชาวสวนปลูกเองนะครับปลูกเองมาขายเอง เดี๋ยวลุงน้อยดูก่อน สวยดูให้สักสองทลายหน่อยดิ ลุงน้อยมาดูเนี่ยชอบลูกแดงๆเงี้ย ดูให้หน่อย อันนี้น้ำหนักเท่าไหร่ อันนี้เก้าโล อันนี้ก็ได้ อันนี้เก้าจุดสี่ อันเนี้ย ขอชิมหน่อยลูกมันใหญ่ อันเนี้ย ตัวเท่าไหร่ร้อยสามสิบ
ร้อยสามห้าพี่
อืม
อันนี้มันเป็นเบอร์เอโบพี่เอาไหม เอานี่นะ
เอบวกคือใหญ่สุดแล้ว
ใช่
อืม เอาเท่าไหร่นะ เอบวกคือใหญ่สุด ลูกใหญ่เท่าไอโป้เลย ก็หวาน
ก็มีเบอร์เบอร์จัมโบ้ก็ใหญ่เท่านี้แต่ว่าเขาขายร้อยหกสิบ
อืม ในร้อยสามห้าไม่ต้องมีอีกไหมเนี่ยใช้ในแบบเนี้ย เอาแกงๆนะ
พอได้ หาไม่เจอเลยนะมัน
เอ บวกมีอีกไหม เอ บวกแบบนี้
ไม่ค่ะ นั่นแหละ
อันนี้อ่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าบางโลเขาก็ไม่ได้กิน
อืม อันนี้ก็ได้นะนะ ชอบลูกใหญ่ๆเข้มๆอย่างเงี้ยมันจะหวาน ไม่เก้าจุดสี่บวก อืม หวานยิ่งเหี่ยวยิ่งหวานนะครับ นี่สดมันกรอบครับนี่ยังหวาน ถ้าปล่อยไว้สักคืนลองคืนนี่หวานกว่านี้อีก เอาสองทลายเนี้ยขอบินด้วย ไม้เอาสองทลายแล้ว เก้าโลสี่เท่ากันเลย เอาไซส์ใหญ่สุดนะ เอ บวก กิโลละร้อยสามสิบห้าบาท น้ำตาลไม่ขึ้นนะ น้ำตาลไม่ขึ้นนะเบาหวานไม่ขึ้น <laughs> อาหารเพื่อสุขภาพนะครับผมผลไม้เพื่อสุขภาพ
เอาสองช้อนนี่ใช่ไหมคะ
สองข้อเนี่ย
เอา
ไปแล้วครับผม ห้าแปดแปดสองสุพรรณประมาณยี่สิบห้านะ ไปแล้วครับเท่าไหร่หรอ
สองพันห้าร้อยสามสิบแปดบาทสามสิบบาท
สองพัน
สามสิบแปดบาท
สองพันห้าร้อย อ่ะนี่นะครับผม จุดแปดโล จุดแปดจุดแปดโลนะครับ โอเคครับขอบคุณครับผมจ้าขายดีๆจ้า เออไม่แพงนะร้อยสามห้าลูกใหญ่ด้วยหวานด้วยนะของกาญจนบุรีนะครับผม โชคนงนาถนะครับผม โอเคครับผมลุงน้อยก็ เดินดูพอสมควรนะครับผมนะ เชิญชวนนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับผม มาซื้อ อินทผลัมไปขายได้นะครับผมราคาไม่แพงครับผม ซื้อไปกินก็ได้นะครับ พ่อบ้านแม่บ้านนะครับผม ถ้าคลิปนี้ลุงน้อยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้ลุงน้อยด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้กับลุงน้อยในการทำคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากลุงน้อยด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ